อุปกรณ์ที่เราจะใช้อุดซิลิโคนมีอยู่ สาม สิ่งนี้นะคะ หนึ่ง คือกระบอกยิงซิลิโคนหรือปืนยิงซิลิโคน สอง ซิลิโคนขาว ใส หรือว่าซิลิโคนขุ่นก็ได้นะคะ แล้วก็ สาม น้ำยาล้างจานผสมน้ำค่ะ เริ่มต้นจากเราดึงก้านกดแผ่นเหล็กออกนะคะ แล้วดึงก้าน ดันซิลิโคนออกมา ตัวนี้เป็นซิลิโคนที่เราได้ทำการเปิดใช้ไปแล้วนะคะ แต่ว่ายังเหลืออยู่ เราก็เลยหาเทปพันสายไฟพันไว้เพื่อจะได้ใช้ต่อ ได้อีกครั้งนะคะ วิธีนี้จะสามารถเก็บไว้ได้นานเป็นเดือนนะคะ โดยที่ซิลิโคนที่ยังเหลือในหลอดไม่แข็งตัว เดี๋ยวเราจะหมุนให้ดูนะว่ายังเหนียวๆอยู่หรือเปล่า นี่ จะเห็นว่ายังเหนียวๆอยู่ ถ้าอย่างนี้ก็คือสามารถใช้ได้นะคะ ถ้าแข็งตัวแล้วไม่สามารถใช้ได้นะ พอดีว่าเรามี ฝาจุก ซิลิโคนนะคะ เหลือหลายอัน เราก็เลยเปลี่ยนใหม่เลยนะคะ ก็คือใช้อันเก่าเพราะว่า ตัวเก่าไอ ซิลิโคนที่อยู่ในฝาค่ะ มันจะแข็งตัวหรือถ้าใครไม่มีก็คือหาอะไรดันออกได้นะคะ แต่เรามีฝาตัวใหม่เนาะ มีสำรองอยู่ จากนั้นเราก็ใช้คัตเตอร์ตัดให้เฉียงๆนะคะ เพื่อเวลาทำการยิงหรือว่าบีบซิลิโคนหรือป้ายเข้าไปอะค่ะ จะได้สะดวกขึ้น ความกว้างตาม ที่เราพอใจเลยนะคะ จากนั้นเราก็เอาหลอดซิลิโคนใส่เข้าไปในกระบอกยิงซิลิโคนค่ะ แล้วก็ บีบเหล็ก ตัวที่เป็นลูกศรชี้นะคะ บีบๆเข้าไป อ่า เหล็กตรงกลางจะดันซิลิโคนที่อยู่ข้างในหลอดอะค่ะ ออกมานะคะ อันนี้เป็นรูที่เราจะอุดซิลิโคนเนาะ เป็นรู ท่อ อ่า ฉีด ท่ออัดน้ำยาปลวกใต้พื้นบ้านนะคะ พอดีว่ารูมันใหญ่เกินเราจะมาอุดเนาะ เพราะว่า จะมีสัตว์มีพิษพวกงูพวกตะขาบพวกอะไรเนี่ยค่ะ อยู่ได้ ก็เลยอุดปิดไว้เลยค่ะ ปิดเฉพาะรูข้างนอกนะคะ ไม่ได้ ไม่ได้ปิดรูท่อ เดี๋ยวอัดน้ำยา กันปลวกไม่ได้ หลังจากนั้นเราก็ใช้น้ำยาล้างจานผสมน้ำนะคะ ฉีดฉีดเข้าไปตรงซิลิโคนแล้วก็ฉีดมือด้วย เวลาผสมนะคะ กะให้แบบลื่นๆ เหมือนเราเอาน้ำยาล้างจานไปล้างจานให้มันรู้สึกว่าลื่นๆอย่างเงี้ยค่ะ วิธีนี้ก็คือจะช่วยให้ซิลิโคนไม่ติดมือนะคะ ลูบๆไปเรื่อยๆ ใช้มือลูบๆค่อยๆแต่ง ตกแต่งไปเรื่อยนะคะ เอาที่เราจนกว่าที่เราพอใจเลย ตรงไหนเปื้อนก็คือใช้น้ำยาฉีดๆๆแล้วก็ใช้มือป้ายออกได้เนาะ ถ้าเราไม่ใช้น้ำยาล้างจาน ผสมน้ำ หรือถ้าเรามีสบู่อะค่ะ เราก็ใช้สามารถ เออ เราก็สามารถใช้สบู่ อ่า ล้างน้ำแล้วก็มาถูที่มือก่อนได้ อันนี้เป็นรูแรกที่อุดแล้วนะคะ ต่อไปมาดูอีกรูนึง ทำเหมือนกันนะคะ บีบซิลิโคน ใส่ ป้ายป้ายไว้ก่อนเลย ใส่ให้เต็มรูนะคะ ใส่รอบๆ หลังจากใช้เสร็จแล้วก็กดแท่งเหล็กครั้งหนึ่งเพื่อให้ก้าน อ่า ถอยออกมาค่ะ ไม่ คือเวลาเรากด กดแล้วก็ดันซิลิโคนออก ถ้าเราไม่กดตัวแท่งเหล็กเมื่อกี้ ซิลิโคนข้างในมันก็จะดันออกมาเรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็คือกดเพื่อให้แท่งไม่ดันซิลิโคนออก ซิลิโคนก็จะไม่ย้วยออกนะคะ กดแค่ครั้งเดียวก็พอ หลังจากนั้นก็ทำเหมือนเดิมเลย ฉีดน้ำยาล้าง จานผสมน้ำนะคะ ฉีดใส่ซิลิโคนให้เปียกแล้วก็ฉีดใส่มือนะคะ เราฉีดใส่เรื่อยๆนะ คือถ้ามือเราเริ่มแห้ง ซิลิโคนก็จะเริ่มติดมือเหมือนกันนะคะ ทำไปเรื่อยๆ แล้วก็ใช้มือแต่ง อันนี้เสร็จแล้วเราก็ บีบแท่งเหล็กนะคะ ดึงก้านออก ดึงถอยมานะคะ ถอยเสร็จแล้วเราก็มาเก็บกัน ก็คือใช้เทปพันสายไฟนะคะ พันปลาย พันให้แน่นๆเลยนะคะ พันทบไปทบมาสักสองรอบสามรอบ ก็เป็นอันเสร็จ สาวๆท่านไหนสามารถทำได้นะคะ ไม่ยากเลยลองทำกันดูนะคะ